ถ้าตัดเรื่องเงินออกอยากทำอาชีพอะไรคะ
ถ้าตัดเรื่องเงินออกผมอยากเป็นครูฝึกปลาโลมา
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อซันครับ
อายุเท่าไหร่คะ
สามสิบครับผม
ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่
เป็นติวเตอร์ครับ
ให้คะแนนตัวเองในการทำงานหนึ่งถึงสิบค่ะ
สิบครับ เต็มที่กับทุกงานนะครับผม
ที่ทำงานไกลบ้านทำให้หมดไฟมากขึ้นจริงไหมคะ
เอ่อสำหรับผมไม่ครับ
สิ่งที่ไม่ชอบที่สุดในการทำงานคืออะไรคะ
เอ่อน่าจะเป็นความไม่โปร่งใสมั้งครับ
คนรุ่นใหม่ไม่ยอมโดนตำหนิในที่ทำงานจริงไหมคะ
คนรุ่นใหม่เนี่ยโดนตำหนิได้แต่ต้องต้องให้เหตุผลต้องคุยกับเขาด้วยเหตุผลนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ใช้อารมณ์นำครับผม
ผู้หญิงแต่งตัวแรงๆ แต่งหน้าจัดๆมาทำงานคิดว่าผิดไหมคะ
ถ้าอยู่ใต้กรอบกาลเทศะที่เหมาะสมก็คิดว่าไม่ผิดนะครับ
ถ้าตัดเรื่องเงินออกอยากทำอาชีพอะไรคะ
ถ้าตัดเรื่องเงินออกผมอยากเป็นครูฝึกปลาโลมาครับ
สุดท้ายขอสามคำให้กับตัวเองหน่อยค่ะ
เก่งมากฉันครับ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม